สวัสดีค่ะ พบกับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2559 นะคะ เริ่มต้นในส่วนของ Set 50 Index Futures กันก่อนนะคะ มองตลาดภูมิภาคซึมตัวลงนะคะ ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยได้ชะลอการแข็งค่านะคะ แต่ก็ยังทรงตัวอยู่ใกล้จุดสูงสุดในรอบ 14 ปีนะคะ โดยคืนนี้เนี่ยให้จับตาดูทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐนะคะ ทั้งในส่วนของ GDP แล้วก็เงินเฟ้อนะคะ ซึ่งก็ ถ้ามีแนวโน้มสดใสเนี่ยก็จะช่วยหนุนตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยให้ไปต่อนะคะ ก็อาจจะเห็นเม็ดเงินไหลออก จากตลาดหุ้นในเอเชียต่อไปนะคะ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเมื่อวานนี้ดิ่งลงกว่า 1.5% นะคะสำหรับเวสเท็กซัสนะคะ หลังจากตัวสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเนี่ยได้เพิ่มขึ้นสวนทางกับที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะลดลงนะคะอาจ จะมีผลกดดันต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานตามมานะคะ ในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังไม่มีสัญญาณการชะลอลงนะคะ ถึงแม้ว่า ก็ เข้าใกล้ช่วงสิ้นปีนะคะ ก็เป็นปัจจัยจำกัดการฟื้นตัวของดัชนีนะคะ แม้อาจจะเห็นแรงซื้อในประเทศสลับเข้ามาเป็นระยะได้นะคะ เรามอง S50Z16 เนี่ยได้ยังซึมตัวลงต่อนะคะ มีโอกาสลงไปทดสอบ 935 ถึง 932 จุดนะคะเราตั้ง short sell ตัวเราตั้ง short ตัว S50Z16 เนี่ยยังไม่ได้ position นะคะ ให้รอเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ที่ 940 จุดหรือว่าเหนือกว่านะคะ เป้าหมายในการทำกำไรก็คือ 932 จุดนะคะตัดขาดทุนเหนือจุดเปิด 4 จุดนะคะ ตัว Single Stock Future นะคะ เลือกตัว AAV นะคะ ดูสัญญาณทางด้านเทคนิคแล้ว AAV Z16 เนี่ยราคาได้ไหลลงต่อเนื่องนะคะ ใต้ EMA ระยะสั้นนะคะ ทั้ง MACD แล้วก็ Modified Stochastic เนี่ยให้สัญญาณลบนะคะ ในโซนที่เป็น bearish นะคะ แนวโน้มอยู่ในทางลง ปัจจัยในเชิงพื้นฐานของ AAV เนี่ยถึงแม้ว่าในปี 59 เนี่ยคาดว่าจะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แต่กำไรในไตรมาสที่ 4 เนี่ยจะเติบโตชะลอลงนะคะ จากมาตรการควบคุมทัวร์ศูนย์เหรียญของรัฐบาลนะคะ ส่งผลให้กับนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยลดลงไปนะคะ แล้วก็ผลกระทบจะมีไปถึงช่วงต้น ของปีหน้าเลยนะคะ เป็นปัจจัยกดดันต่อราคาหุ้นในระยะสั้นนะคะงั้นกลยุทธ์เนี่ยเราให้เปิด short ตัว AAV Z16 ที่ 6.20 บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 5.90 บาท ให้ตัดขาดทุนเหนือจุดเปิด 15 สตางค์นะคะ ให้ตัดขาดทุนนะคะ ถ้าขึ้นไปเหนือจุดเปิดนะคะ 0.15 บาท จบการรายงานติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ